หุ้นกู้ผิดนัดหรือเลื่อนกำหนดชำระนะคะ ก็จะ default หรือ delay ก็ตามว่ามันมีอะไรบ้างนะคะปีนี้ค่ะครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าเริ่มจากตัว default ก่อนนะคะหุ้นกู้ผิดนัดมีใครบ้าง ปีนี้เนี่ยมี 3 บริษัท นะคะ3บริษัทเนี่ยก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเป็นบริษัท PPH PP Holiday นะคะเป็นบริษัทที่อาจจะไม่ได้จดทะเบียน เพราะฉะนั้นไซส์เขาจะเล็กๆนะคะประมาณ 300 กว่าล้าน ซึ่งจริงๆก็คือปัญหาของเขามาตั้งแต่โควิดแล้ว นะคะก็ประคับประคองมาเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหวนะคะก็ปล่อยให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาในปีนี้นะคะแต่ถามว่าปัญหานี้ก็คือเป็นที่ติดตามพอที่จะคือไม่ได้เซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าปัญหามาตั้งแต่โควิดแล้ว แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่งชื่อว่าซิซ่านะคะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นบริษัทจดทะเบียนนะคะก็มีปัญหาลากยาวมาเหมือนกันเป็นออกไม่ได้ออกไซส์ใหญ่เป็นบริษัทขนาดเล็ก แล้วก็ Iris ก็อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะทั้ง3บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทขนาดเล็กทั้งหมดเลยแล้วก็มีปัญหาสะสมของตัวเองมาตั้งแต่โควิดนะคะก็ไม่ได้มีเราไม่ได้มีประเด็นที่เป็นเรื่อง เซอร์ไพรส์หรือว่าอื้อฉาวเหมือนกับปีที่แล้วนะคะ ส่วนหุ้นกู้ที่ delay บ้างว่าอันนี้ default คือผิดนัดไปเลยนะคะแต่หุ้นที่มีการเลื่อน การเลื่อนอายุออกไปขยายอายุออกไปครบกำหนดแล้วอาจจะยังไม่สามารถจ่ายได้ก็ไปขอเจรจากับนักลงทุนขอยืดอายุไปบางรายก็อาจจะมีการขอจ่ายเงินต้นคืน 5% 10% 20% ก่อนแล้วก็ที่เหลือก็ผ่อนจ่ายไปเรื่อยๆก็จะมีแบบนี้นะคะว่ายังดีกว่าปล่อยให้ผิดนัดซึ่งปีนี้เราก็พบว่ามี สีน้ำเงินเนี่ยจริงๆคือบริษัทที่เกิดขึ้นใหม่ในปีนี้ นะคะก็ ITD อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ทุกคนทราบเป็นข่าวครึกโครมนะคะว่าเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องแล้วมูลค่าเขาค่อนข้างใหญ่ นะคะประมาณ 14,000 กว่าล้านเลยนะคะก็จะค่อนข้างใหญ่แต่ว่า ITD เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ขายนักลงทุนรายย่อยนะคะเขาขายนักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่ นะคะ 14,000 กว่าล้านก็เป็นรายแรกที่มีการขอยืดอายุหนี้ออกไปแล้วก็ปัจจุบันก็ยืดไปได้เรียบร้อยก็มีการจ่ายตามกำหนดไปนะคะที่เขาขอยืดแล้วก็โกคอนนะคะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ300 ล้านมีโปรเอ็มก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะ500 ล้าน BCF 389 ล้านแล้วก็ APCS 385 ล้านจะเห็นว่าพวกนี้เป็นบริษัทจดทะเบียนก็จริงแต่เป็นบริษัท บางรายก็อยู่ใน MAI นะคะก็เป็นบริษัทขนาดเล็กอยู่นะคะพวกนี้เป็นบริษัทใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะ ให้เหตุผลว่าจากปัญหาสภาวะตลาดทำให้ยอดขายเขาไม่เป็นไปตามประมาณการอะไรต่างๆก็เลยยังไม่สามารถที่จะคืนเงินต้นได้ทั้งจำนวนก็ต้องขอไปเจรจาขอผ่อนผันขอยืดอายุไปปีหนึ่ง2ปีขอผ่อนจ่ายไปก่อนนะคะพวกนี้ แล้วก็ตัวสีดำเนี่ยจะเป็นพวกรุ่นเดิมๆรุ่นที่จริงๆปัญหาไม่ได้เพิ่งมีในปีนี้เป็นรุ่นที่เขาขอขยายมาแล้วในปีที่ผ่านๆมาแล้วก็มาครบปีนี้ก็ยังจ่ายไม่ได้อยู่ก็ขอยืดออกไปอีกเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าก็จะเป็น ชื่อก็อาจจะ เคยได้ยินอยู่นะคะสยามนุวัฒน์อันนี้คนละอันกับสยามพิวัฒน์นะคะคนละบริษัทนะคะ แล้วก็มี JCK แล้วก็ JCKD ก็คือเป็นแม่ๆลูกๆกันจริงๆแล้วแม่ๆลูกๆกันหมดเลยแหละ CGD คือพอมีปัญหามันก็อาจจะโยงเป็นเครือข่ายกันทั้งหมดก็เป็นกลุ่มของอสังหานะคะซึ่งก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวดี นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าในเชิงของสถานการณ์ตลาดเองนะคะคือเราก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ยังมีเหตุการณ์ default อยู่แต่ถ้าเทียบในแง่ของทั้งปริมาณแล้วก็ทั้งในแง่ของนัยยะความใหญ่ของเหตุการณ์เนี่ยปีนี้ก็ดูเหมือนจะดูมี แนวโน้มที่ดูดีขึ้นนะคะถึงแม้จะยังมีการที่จำเป็นจะต้องไปขอเลื่อนกำหนดชำระก็ตาม นะคะ